ครับ Enduro Tip Off วันนี้เรามา แนะนำ เรื่องของการ อ่านสภาพเส้นทางนะครับ จาก ทางขึ้นเขาที่มีสภาพเป็นพื้นดิน แล้วก็มีก้อนหิน นะครับ หินลอยก้อนใหญ่ๆนะครับ แต่ว่า ด้วย พอมีฝนตกลงมาเนี่ย น้ำมันจะเซาะในส่วนที่เป็นดินออกเหลือแต่หินนะครับ ตรงนี้ในทางที่นักแข่ง Enduro จะต้องเจอเนี่ย จำเป็นนะครับที่จะต้องเลือก ทางที่สามารถ ขับขี่ไปได้อย่างราบรื่นที่สุดนะครับ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ทางที่เป็นผิวดินเสมอไปอย่างภาพอย่างในตัวอย่างนะครับ ด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นผิวดิน ด้านซ้ายสุดเป็นผิวดิน ด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นเว้าเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ จะมีเป็นพื้นดินแล้วก็มีหินอยู่ด้วยนะครับ ในขณะที่ด้านขวาเนี่ยจะเป็นร่องน้ำที่ดินถูกเซาะไปหมดแล้ว เหลือแต่หินก้อนใหญ่ๆนะครับ ในลักษณะทางเลือก3ทางเนี่ยแนะนำว่า ควรจะเลือกตรงที่เป็นแอ่งเว้าตรงกลาง ถึงแม้ว่าจะมีก้อนหินอยู่บ้างก็ตาม แต่ในลักษณะของผิวทางที่มันเป็นแอ่งเว้าเนี่ยครับ มันจะรองรับ ล้อรถได้ดีกว่า2ด้าน คือด้านซ้ายจริงๆว่าด้านซ้ายมันคือดินล้วน แต่เป็นดินล้วนที่อยู่ในมุมเอียงลงมาเอียงออกลงมาเป็นมุมเทออกนะครับ ตรงนี้ ถ้าดูจากแนวการขี่แล้วเนี่ย มันจะทำให้ล้อเนี่ยสไลด์แล้วก็จับไม่มั่นคงนะครับ ถึงจะเป็นผิวดินก็ตาม ในขณะที่ทางขวานี่ยิ่งอันตราย เพราะว่ามันเป็นร่องน้ำที่ ค่อนข้างจะลึก แล้วก็ ด้วยร่องขนาดนั้นกับก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่ในร่องด้วยเนี่ย มันสามารถที่จะหยุดรถของเราได้ง่าย ๆนะครับ สำหรับกรณีเส้นทางขี่แบบนี้นะครับ ผู้ขับขี่หรือนักแข่งเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้อง มองให้ไกล นะครับ มองให้ไกลเพื่อที่เราจะ เลือกเส้นทางล่วงหน้าก่อนที่รถจะไปถึงนะครับ เมื่อรถไปถึงแล้วเราจะสามารถ ขับขี่ต่อไปได้อย่างราบรื่นนะครับ เพื่อที่จะผ่านจุดนี้ไป ในขณะเดียวกันเมื่อรถวิ่งผ่านณจุดที่เรา แนะนำกันไปในครั้งนี้ ข้างหน้ายังมีรออีก สายตามองไกลเข้าไปครับ พบกันใหม่กับ Enduro Tip Off จากนิตยสาร Riding ครับ ขอบคุณครับ